ไม่ได้เศร้าอย่างนั้น
ลอง รื้อฟื้นความทรงจำดูดีกว่า
ไอ้กล่องไอ้กล่องไอ้อะไรนะไอ้กล่องเก็บของที่คือกิ๊บกับนกทำนี่มันทำไงนะ
นี้ได้นี้ เอากล่องปกติทั่วไปครับผมแล้วก็เอาไม้อะมาล้อมไม้สีขาวๆไม้สีน้ำตาลก็ได้แต่ไม้สีแดงไม่ได้
ใช่ แต่ไม้สีชมพูก็ไม่ได้นะ
มีไม้สีชมพูด้วยเหรอคุณครู
ก็ไม้จากซากุระไงมันสีชมพูไม่ใช่เลย
มันมันมันสีชมพูยังไงอะ
ชมพูนั่นเราว่า
มันเป็นสีแดง
จริงดิ
Yellow มาแล้วอีกสีหนึ่ง
อุ้ยนก
จับโทรี่มาย่างเย็นเลย
ไหนคะ
ไม่ได้เรียกเธอโทริ
แย่ว่ะ
มันนี่มัน
ไม่
สีสวยจังเลยอ่ะ
ไม่
อย่าบินหนีดิไอ้นกโง่เอ้ย
ฉันโดนด่าแปลก
เออนกดีใจด้วย
มันจะด่าคุณครูต่ออีกคนหนึ่ง
แดกมึงแดก
ทุเรศแม่ง
ลิงโง่เอ้ย
เออ
เน่เด็กกินกล้วยเข้าไป
มันมีที่ไหนนะจะไม่เจอเลยใช่ไหมใช่เหรอ บ้าบอ
อ๋อด่าเผื่อไว้นะฮะ
ทุเรศแม่งด่าเผื่อไม่ได้เลย
เก่ง
เลวจริงๆเก่งกับผีเลยสิ
ผมเก่ง ผมเก่ง
แล้วรื้อฟื้นความทรงจำลองคับคับเอาไม้มาวางวางวางดูเป็นไงบ้างงานโทริ
ไม่ใช่ดินนี่หว่าโค
เธอทำอะไรไปอ่ะ หืม
เรามาดูดิ
ค้าไปไม่ได้แบบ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 ไม่สวยพออ่ะ
น่าเกลียดนะไม่สวยพอเลย
อ่ะไม่สวยพอนะ โอเค
เรื่องมากจังวะ
ทำไงดีอะทำไงดีอะมันไปไม่ได้อ่ะ
เรื่องมากชิบเป่งเลย
ใครมีเนื้อไก่สักเก้าอันไหมอ่ะ
มีเนื้อปลา
ไม่มีเรามีเนื้อหมู
เรามีเนื้อไก่สามชิ้น
ยังไม่ย่างใช่ปะ
ย่างแล้ว
เนื้อผมที่ไหนละปะโถพุทโธพุทธังกระมังแตก
ย่างแล้วใช้ไม่ได้อ่ะ
ตกลงจะไปได้ยังคะ
ไปยังไงฮะ
อันนี้ค่ะ
มันเป็นดินนะ ไปไม่ได้เหยียบไม่ได้
อย่าบ่นดิ เดินแล้วร้อนเหรอ
เป็น part
ฮะเดินแล้วร้อนเหรอ
แดงนะครับ
อะไรนี่หง
ตอนเดินเจ็ด part ที่แล้วเดินยังไงบุบุคุมแดงเดินนะครับ
ใช่ใช่ค่ะเราเราเดินเหยียบเมฆค่ะ
เดินเหยียบเมฆนี่คุณเป็นอะไรกันแน่คนหรือลิง
น่าจะเป็นโกคูนะ
ลิงบ้านกูเดินเหยียบเมฆได้
อย่าเพิ่งสนใจพวกนี้พวกนี้พอไว้เล่นๆ
นะโซลาโซลาข้างล่างไหม โซลา
อย่า
ขี้เกียจขี้เกียจเดินตกขี้เกียจเดินตกหลุมครับ
เนี่ย
<laughs> เหมือนซ่อมเลย
เนี่ยเอา
โอ้โถเอ้ยเขียนผิดแล้วเนี่ย
เตียงผมขึ้นมา
เนี่ยโทริ
มีมอนมาด้วยนะมอนจากนรกพิงกี้
เนี่ยโทริไปยังเธอ
คุณครูไปนรกดูไหมฮะ
ไปไปไป
ไปทำไมนรก
ลึก
ตอนนี้ไม่อยากไปจะไปเอาของ
ลาก่อน
โลกที่แสนโหดร้าย
แล้วผมก็ปิดวาร์ป
เฮ้ย เออเออคืออย่างหยุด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  frame rate จ้าจงกลับมา โอเค โอเค จากสิบสองกลายเป็นห้าสิบหกสิบแล้ว โอเคดีมาก ไหนอะ
สวัสดีเจ้าหวี
โอ้ยอะไรมันดำๆอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรมันมาเดินตามฉันน่ะ
ไม่รู้
ถามผมผมจะรู้ไหม
แกอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันก็
เอาหัวชนชนเลยเหรอ
เออ มันเอาหัวซุกๆฉันอะ
พิงกี้
มันคือตัวอะไรอะ
ปิงกีบิงกี
โหทำไมเมืองหิมะเมืองเมืองเมืองมันเป็นอย่างเงี้ย
ถามเหมือนผมจะรู้ ไอ้หน้าขี้
นี่คือนรกเหรอ
อืม
ไม่นรกเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้เว้ย
ฉันต้องการควอตอะที่ฉันมาไม่ใช่อะไรหรอกฉันจะเอาควอต
โอ้โห คุณครูก็อะคอต
อืม
มันก็อยู่ที่บ้านเธอแล้วไม่ใช่หรอ
มันใช้ไปหมดแล้วดิมันไม่พอ
หมดทั้งที่ผมเป็นคนหามาแล้วก็เกลี้ยงทุเรศมาก
อย่าบ่นนะ
หามาด้วยการตาย เดี๋ยวไว้
ไม่มีเหมือนกัน
ผมเปิดเมืองเมื่อไหร่เดี๋ยวก็โอเคละ เราเปิดเมืองเมื่อไหร่แล้ว
เปิดดิเปิด
เว้ย
อุ้ยทำไมในนรกมันแปลก
ทำไมมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
มีอะไรปกติเลยนะนรก
ๆฮะอะไรนี่ครู
มีอะไรปกตินะครับนรก มันจะ
วันนี้มันมีดินมีอะไรมันมีต้นมุงต้นไม้เต็มมาหมดเลยอะนรกปกติมัน
ข้าไม่ชอบทรายมันร่วนและหยาบ
มันไม่ใช่อย่างเงี้ย
ในนรกมันจะสวยงามกว่าเดิม ต้องไปดูว่าใครเป็นหัวหน้านรกตอนนี้
ใครเป็นหัวหน้านรก
แต่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเป็นสมัยใหม่
อ๋อเปลี่ยนยุคสมัยใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนรกหรืออะไร นรกหรืออะไร
เปลี่ยนผ่านในยุคสมัยใหม่เลย
นรกอาจจะ
เข้าสู่ยุคสมัยแห่งโจรสลัดแล้ว
โอ้โห
นรกอาจจะโดนยึดอำนาจ
ดูไป
ไป
โดอะไรไปคะระบุด้วย
เหล็กค่ะ
เอาไปทำอะไรคะ
เดี๋ยวไปทำอะไรเรื่องของฉันฮะ
อืม
เอาคืนมา
ก็ส่วนที่ฉันหาอยู่ส่วนหนึ่งด้วยแหละเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย
ทำไม ไม่ต้องเลยผมหาซะส่วนใหญ่เว้ยผมเป็นคนขุดเองกับมือล้วนๆ
ฉันก็มีเว้ย
ก็มีแล้วไปไหนหมดไอชุดเกราะที่ใส่ของใคร
ของฉันเองอะแหละ
เออแล้วเอาไปคราฟหมดแล้วไม่ใช่ไง
ไม่หมดแล้วยังมีตั้งหลายชิ้นที่ฉันโยนให้เธอพัดเขาก่อนอะ
ฮะ หลายชิ้นอะไรไปย้อนดูเลยไปว่ากี่ชิ้น
ย้อนดูแล้วประมาณประมาณสิบชิ้นก็ได้ฉันถือให้เธอก็ได้
ไปนับชิ้นได้เลย อี
อ่ะสักสิบชิ้นก็ได้อะ
ให้คนอื่นขุดเหมืองแล้วก็เอา ของตัวเอ่ออะไร
เอาลบเลยนะอีดินหน้าบ้านฉันเนี่ย
เออ
เราเอาฟ้าเว้ยรอไปก่อน
เราจะอัปเดตมัน
ไปอัปเดตอีกนาน
นี่แหละและโซล่ามันทำเจดีย์กลางน้ำ
โซล่าเพื่อนแต่จะไม่ได้แบบนั้น
สวยงาม
แล้วทำเจดีย์กลางน้ำมันจะปรงแล้วมันจะบวชแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เรามันบอกว่าชีวิตมันช่างแสนอนาถวันวันเดินเดินไปก็เจอแต่ monster ไล่ตีไล่ตบ
ไม่มีแล้วใครจะมาตีอะไรโซล่าล่ะ ไหนก็คิดไม่ออกว่าจะแต่งบ้านประมาณไหนดีแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ครับยังไงก็ครับไม่เป็น เพราะฉะนั้น ทำฟาร์มดีกว่า
สวยพี่สวย
กระจอก
โทลี่ทำอะไรอยู่อ่ะหาแร่เหรอ
อัปเดตอ่าอัปเดตสภาพพื้นที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง
ฮะ
การอัปเดตพื้นที่
ทำไมมันมีตัวเลขจุดด้วยคืออะไร
อ๋อสะพานเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองสามสี่
เมื่อกี้เลขไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อัปเดตแล้วอัปเดตแล้วอัปเดตเรื่อยๆไงเพราะผมทำอยู่เนี่ย
อืม
นี่สองสามห้า
ทุเรศ
เดี๋ยวสะพานเธอจะไม่อัปเดตอะไรเลย ผมจะทิ้งไว้เหมือนเกมที่ไม่ยอมอัปเดต
อืม
เอเค
คุณครูเหมือนกันเดี๋ยวบ้านระเบิดหรอก
เหมือนกับ เหมือนกับกรที่เราอัพคลิป
โอ้โห
มาพิงเนาะ
ให้ไอ้กรมาได้ยินสิ
อะไรเหรอ
ให้ไอ้กรมาได้ยินสิ
ได้ยินอะไรเหรอโซล่า
นายอาจจะตายโดยไม่รู้ตัวทั้งๆที่นายยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะโซล่าคิดดูดีๆ
ไอ้กรมาทำอะไรตัวไหม
มึงอะไรจะตายในมือน้ำมือเกมบุรีเนี่ยแหละยังไม่ได้ตายได้น้ำมือใครหรอกไอ้ห่า
<laughs>
ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวตัวก็ continue กลับมา
พร้อมเพลงฮ่าฮ่า
แก แกเป็นใครกันเด้อ
นี่มันบอกว่าเราเป็นแม่มดล่ะ
คุรุตชิน
โอ้โหอะไรเนี่ยโซล่า
อืม พลังของพลังจะสถิตอยู่กับเจ้า
มันตาตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย นี่ พวกแกทำอะไร
ตื้อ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 
หมดแล้ววะตายเปล่า
ยังไม่ถึงเลยเว้ย โอ้ยตัวอะไรตกใจ
หมดแล้ววะตายเปล่า
โอ้ย ต่อยเลยต่อยตัวโทนี่เนี่ยต่อยอยู่แล้ว
ขี้ใส่หัวนอน
ที่ใส่อะไรนะ
หัวนอนคุณครู ใช้ใจดีเลยขี้ใส่คุณครูเลยตรงๆง่ายกว่า
แกจะอยู่ตรงมุมน้ำทำไม ปิดชั้น
อยากอยู่
ปลาอะไรทำไมมันว่ายบนบกได้มันอะ
ตัวในมันว่ายน้ำมา
เหมือนอะไรบินอยู่รอบๆหัวเลยเมื่อกี้แวบ
ตาฝาดหรือเปล่า
ๆโอ้โอ้โห ไข่เว้ย สามสี่
เก็บ
ขา
ขอตู้บานหนึ่งนะ
ฮะ
ตู้หนึ่งบานที่ที่ตั้งโชว์ไว้ขอบานหนึ่ง
ได้ค่ะ
ของผมมีให้ฟรีด้วยแหละครับสร้างมาเกิน
มีนกมีเรือไหม
เรือเหรอฮะอยู่ตรงบ้านผม
มันมีเรือลอยอยู่ลงน้ำอยู่แล้วเปล่าๆอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ
เรือผม
โอ๊ย
แต่ถ้าเอามาใช้ก็ต้องมาหยิบเอง
เดี๋ยว คือคือ
อะไรฮะ
ผมตีประตูเพื่อเพื่อเอาประตูมาแล้วเจอเทพพิทักษ์สามตัวมาลุมตีกระทืบ
โอ
คืออะไรวะ
้
มันมันแสดงว่าขโมยมันรู้ขโมยของมันแน่เลยอะ
ต้องอยู่เรียกประตูห้าบานตรงกลางเนี่ยตีอันเดียว
อืม
ตีอันเดียวจริง
ในเขตหมู่บ้านนะ
มันมีภาพบนด้วยอีบ้าอ้าว
มา
อย่าเพิ่งตายคนเดียว
อ๋อ ลงไม่ได้สามตัวอยู่ในบ้านผม
โอ้โห
ตายนะครับ
พามันไปให้ได้โอ้โหตายเลย
คุณเฝ้าบ้านผมแล้วขอบคุณที่เฝ้าบ้านให้
โดนฆ่าโดยอีจิส แล้วมันอ่ามันยึดถือว่ามันเป็นของมันไปเลย
บ้าอะไรเนี่ย
มันยึดขนาดนั้นเลยนะยึดติดมากเกินไป
มันตีเราไปแล้วเกิดเราตายแล้วสวัสดีครับไม่ตีแล้วนะครับโอเคได้เอตีเฝ้าบ้านแล้ว
จิตมั่วอะไรเนี่ย โอ
อุดมาเลยมันไส้อุดเลย
้
ยังไงออกแล้ว แต่ว่าตูตีทำลายตรงนี้มันมันทำลายเรานะ อย่าออกสิเว้ย
มันออกได้เหรอ
มันไม่ทันไง
โอ้ยถูกใจโอ้ย
เอา
โอ้ยโอ้ย
ทำไมเดี๋ยวนะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอ่อ
โอ้ยโอ้โหตบหน้าสัตว์โอ้โหมันมากันสามตัว อะไรวะเนี่ย
ลองทำเคาน์เตอร์ครัวดูนะครับนี่ โอ้ อะไรเนี่ย หัวเราะอะไรแล้ววะเนี่ย
ไม่มันไม่ค่อยขาวเท่าไหร่
ประตูเธอเป็นสองบานแล้วนะ
โอ้
ไอ้ซับ
อะไรวะเนี่ย
มาตั้งไงเนี่ย
แต่ละอย่างที่เราได้มา
โอเคได้ redstone มันแล้ว
แย่งของหมอโทรจะตีตายเลย
อะไรวะเราเป็นคนหาแท้ๆแล้วเราเป็นคนขุดหาเจอด้วย
เก่งกว่า
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปแล้วไปไว้ในกล่องผมหรือจะให้ไปหาเอาไปไว้ในกล่องของกิฟแล้ว
ยังไงก็ได้เลยครับ
แล้วผมเดินกลับก่อน
เจอเพชรแล้วนะคะ
เยี่ยมฮะ
ปั๊บกลับมาแล้วก็รู้สึกเช้าเลย
กระดูกอยู่ที่บ้านนี่คุงใช่ปะ
นี่ให้ละ
ครับใช่ครับ
โอเค
อันซ้าย
ผมไม่มีดาบเทพเจ้าน้ำก็มาดูดผมจังเลย
เอ๊ะตอนนี้มันมันมันน้ำนี้มันลึกลง สวัสดีค่ะ
ไปเอาดาบดีกว่า
โดราน่าจะ เอ เอฟ เค แล้ว
ตัวลาเพื่อนนายตายหรือยังเพื่อน
งี้ ประมาณนั้นเพื่อน
ทำไมทำไมมายืนตายอยู่ตรงนี้
ขึ้นไม่ได้
ยืนตายเหรอวะ
ทำอะไรสระ สระจัง
ไม่ได้ทำอะไร
เดี๋ยวมาแป๊บ
お前はそうだ、もう死んでる。
นี่เสียงเหมือนเนื้อย่าง
นะ
ย่างที่ไหน
ที่คุณทำข้ออ๋อเตรียมจะไปล่าแรคคูนใช่ไหม ไปล่า
ผมซ้ายซ้ายซ้าย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยอะไรอะไรเผาอะไรเผา
เนี่ยเอาปลาเอาปลาย่างให้นิวคุงหมดเลยอ่ะห้าตัว
เออ
แล้วเราก็ขอปลาเป็นนิวคุงมา
มา มา
เออมันไม่มีท่าเรือ
เทพเจ้าช่วยผมด้วยครับ
ไม่มีแล้วแล้วกลับยังไงวะเนี่ยเออโอ้โน บางทีการ
ขอบคุณมากครับท่านเทพเจ้า
อยู่ในน้ำมันลำบากอย่างนี้นี่เอง เอ๊ะถ้าเราเด็ดต้นไม้ของ เอ็น พี ซี มัน มันจะมาตีเราปะ
ขอให้โชคดีนะลองดู
ขอให้โชคดี
โดดมาโดดมา
เฮ้ยไม่มันไม่ตีเรานะรู้สึกเด็ดผักมันจะไม่ตี
เอฟ เอฟ โดดมาตรงนี้โดดช่องนี้มาโดดมาดิ <laughs> สีฟูไม่มาอะไรวะ
จีฟูบอกไม่ แม่ไม่ให้ตามคนแปลกหน้า
แม่ไม่คุยกับคนแปลกหน้าเอ้ย
ตามมาโดดมาแม่โดดไม่ได้
แม่ไม่คุยกับคนแปลกหน้า
เออ
ไอ้โดดมาดิ ติดตามมันนั่นแต่มันติดติดซอกทราย
ตั้งแต่คุณกิฟสอนผมใช้หินผมก็ใช้หินเป็นแล้วครับ
อ๋อหินคืออะไรอ่ะ
ก็หินในที่มันบิ้วออกมาเป็นหินอีกแบบหนึ่งไง เอาหินที่แบบเผามาแล้วก็มาใส่สีช่องอ่ะแล้วก็กลายเป็นอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
นี่ไง ทำไมแล้วคุณโดดไม่ขึ้นวะ แล้วคุณเป็นอะไร
อ๋อ เดี๋ยวกดดูแผนที่แป๊บนึง
ห้ากิโล
ไม่รู้แต่ตอนนั้นคือมันก็คุณขึ้นไม่ได้อะโดดไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> ทำไมแล้วคุณไม่โดดขึ้นกว่านี้แล้วคุณมันโดดแค่ครึ่งช่องเหรอจะมาตาย
<laughs> ตะคูณโดดกันครึ่งช่อง
โอ้โหตรงนี้มีบ่อน้ำนรกอีกตาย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 อยู่ไหนเนี่ยแล้วคุณไปไหนแล้วไป
ไกลขนาดไหนวะเนี่ยโอ้โห
เออแล้วคุณหายไปไหนวะ
ปรากฏนิ้วคุงด้ามาแถวๆบ้านเจอแรคคูนตัวใหม่
ไม่
อ้าวจบเลย
ใกล้ๆบ้าน
ใช่ อันนี้และคุณและคุณ
จบเลยเจอตัวใหม่เลย
วันนี้ที่ฟูต้องเอาตัวนี้เท่านั้น
อ๋อ
เอ้ย ก็ไปแผนที่มันวนรอบโลกปะถ้าสมมติว่าเราลงใต้จะไปโผล่เหนือปะ
เออ
ไม่น่านะไม่น่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่มันมิติดองมังงูหรือเปล่าครับ
โล่งจริงเราเนี่ยแหละ
ปกติเกมปกติเกมเนี้ยมันก็มีสิ้นสุดอาณาเขตของโลกมันนะ
ลองดูดิ โอ้ได้แล้ว
ไม่เคยเห็น
พราง
เห็นฝรั่งคนหนึ่งเขา อะไรนะ ทำ ทำโปรเจกต์แบบตามหาจุดสิ้นสุดของ Minecraft อยู่ปัจจุบันนี้ก็ยังตามหาอยู่เลย
ไม่เจออีกปะ
เจอ
แต่ว่าก็แต่ว่าก็มีฝรั่งหลายคนที่เขาไม่ได้ทำ challenge แบบนั้นเขาใช้สูตรโกงแบบว้าไปตรงจุดนั้นเลยก็ได้เห็นกันหลายคนแล้วนะ
มันเป็นยังไง
อารมณ์เหมือนเหมือนเป็น bug เกมอะคุณนิว เหมือนกับเหมือน
อยู่ๆก็ขาดครึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะเหมือนกับทุกๆอย่างมากองรวมกัน อัดเข้าด้วยกันจนกลายเป็นกำแพงอ่ะ
อัดแน่นด้วยนะ
เอฟอ่ะแล้วคุณลงไปลงเรือ
คนที่เขาหายไปไหนเขาไปขี้เหรอ
ลงเรือ
พอดีบอกว่าเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งรู้สึกนะ
อ๋อเหรอ
ได้ยินเสียงสิงโตด้วยวะ
ระวังสิงโตกินและคูณเข้าไป ทำแรงโห
ไอ้นี่ไอ้นี่มันไม่เนี่ยน่าจะเรียกว่าสิงโตนะ
โอเค โตไวๆนะลูกโตไวๆนะลูกใส่ปุ๋ยเข้าไปโตไวๆนะลูก
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า เมื่อกี้เมื่อกี้สว่างสว่างหน่อยสว่าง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 
ขา สองสองนะโอเค อ่ะ
อ่าเรือพัง
หรือไม่พังนะน่าจะแค่ดอกปะ
ดอบเหรอ
น่าจะดอกแล้วก็ลงไปใต้น้ำ
เอออยู่ไหนอะ
อ๋อ ที่ต้องการทองอยู่ไหมครับเนี่ย
ต้องการนะหอม
โอเค
โอ้ย
อ่าแล้วคุณรอกันนะ
เฮ้ยได้อันเดียวเหรอ เอ๋
น้ำไม่มีแล้วนี่
ไม่จริงนะอันเดียวเหรอเนี่ย แย่แล้วอันเดียวเหรอเนี่ย
โอ้ได้ของเต็มเลยอะไรก็ได้
เออ
ไม้มีมีไม้อยู่ ไอ้
นั่งลงนะห้ามไปไหนนะเจ้า เข้าใจไหมเจ้าเหมียว
โอ้ยที่ใจเย็นนะโอ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นขี้หู
โอ้ที่ทำร้ายไม้
เกิดอะไรขึ้น
ผมกระจายนะครับเมื่อกี้ คือผมอยากบอกว่าขี้หูผมนี่ออกมาเต้นแอโรบิกได้เลยครับแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง โอ้ตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอคุณครู
เกิดอะไรขึ้นอะไรผมกำลังแบบนั่งหาของดียินเสียงหูขี้หูแทบออกมาเต้นแอโรบิกเลย นี่ถ้ามันร้องเพลงได้มันคงร้องไปแล้วอ่ะ
เอ็ดที่โทษร้ายโทษ
ขี้หูขี้หูร้อนเพลง
เออเคยเห็นไหมลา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 
นั่นสิ
โอ้โหมีปลาด้วยข้างในคุณเป็น
พีพี
ไร่สวยงาม
นิวฮง ละคูณนี่ละคูณ
คูซ่า
เฮ้ยอะทำไมมันอยู่ในน้ำอ่ะนิวฮงโอ้
มีม้าแล้วก็ทิวลิปมากมาย
นี่ใบอมดอกไม้อุ้ยครู ใบอมโคตรดอก
ดอกไม้ ดอกมากดอก
ไม่เอาโคตรดอก
ไอ้นี่คุงตอนขามาเรามาเคยมาทางนี้กันด้วยเหรอ
ไม่เคยแค่ผมว่าผมพายเรือตามแม่น้ำไงมันเลยเอียงซ้ายผมไม่เคยมาเลย
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้ดิ
มีวัวมีสัตว์เยอะมากแหละวัวม้าลาย้
โอ
เยอะเต็มไปหมดเลยแน่นอน
สวย
ดูเหมือนจะสงบสุขแล้วถ้าเราย้ายมาอยู่มันก็จะกลายเป็นว่า
ไม่สงบอีกแล้ว
อืม เดี๋ยวนะ
มาดูกัน
แล้วประเด็นคือใครอยู่ที่บ้านตอนเนี้ย
พายกับ
นี่คุงหาไม่เจอ
ข้างล่างล่างล่างลงล่างมาทันที่ แหละถูกแล้วลงมาเรื่อย
นี่เหรอ
ลงมาอีกลงมาอีกยาวๆเลยยาวๆกว่านี้อีก
โอเคโอเค ไหนไหนไหน
เห็นไหมวิดจับวิดวิดจับวิด
ใช่แล้วตอนนี้คุณขึ้นอ่ะนี่คุณจะพายหรือแล้วคุณพายอ่ะ
ผมพายเลย
อ๋อแล้วคุณจะขยับให้นิวคุงอัตโนมัติ
เมื่อกี้มันมันพายอยู่ที่ตะคุณนะ
อ๋อ
ไปแล้วน่าจะหาพอตรงนี้มันจะไปออกอ่าวได้ออกทะเลได้
อืม
ทุ่งดอกไม้จิ๋วน่ารักโคตร
ไหนๆก็มาพอดีพอดีโซละ
อืม
ไหนมาหาที่นอนป่ะ
เปล่า
ฉันมาหาที่นอนนายเจอที่นอนไหม
ไม่
โซล่าเขาคิดถึงนาย
แล้วที่บ้านใครปะเนี่ย
อัปปาก้า
อ๋อ
โซลาซึน
โซลาเหมือนเป็นเกย์ในวันนั้น
โอ้โอ เหมือนเราจะเจอ lucky block
ไปไม่ได้อะแต่คุณอยู่
โอ้โนโนโน
อย่างนี้ไปดี
โอ้อะไรอ่ะ ไม่ผมเจออะไรอะดอกไม้กลางทะเลยังไม่มีอะไร
โอ้โนโนโนอย่างนี้สงสัยไม่ดี
ดอกไม้กลางทะเลเหรอ
ไม่ไม่มีอะไรไหมแค่แค่นิดหน่อย
โอ้
ไม่มีเลยนะไม่ไม่ไม่เจอเตียง
โอ้ใช่จริงด้วย lucky block แน่ๆโอ้ หรือเปล่าหรือยังไงนี่มันอะไรวะเนี่ยเอ๊ะ เอ๊ะ
เจอ lucky block ไหมเนี่ยหรือมันยังไงกันเนี่ย
เอ๊ะมันแค่ เหมือนจะมี lucky block แต่ก็ไม่เห็นมีฮะแปลกฮะ
ฮะ
เอากำ
มันดูปกติคุณไม่มองที่ lucky block ก่อนเหรอมันมองที่รอบๆข้างกันเหรอ
อ่ะแล้วข้างมันจะเป็นจุดสัญลักษณ์บอกอะว่าตรงนี้มี lucky block นะจ๊ะอะไรเงี้ย
ตัวละ
เอ๋
อืม
ทำไมโทนี่ไปอยู่บ้านไหน
เฮ้ยอะไรวะ อ๋อตกใจ
ไม่รู้มัน
อืม
สงสัยกำลังยืนดมกลิ่น
บ้าน ปลอดภัย
ดมกลิ่นอยู่กลิ่นอ๋อกลิ่นพิโซล่า
เมื่อกี้มีเตียงอีกสักเตียงไหม
ไม่มีกู ต้องเดี๋ยวต้องตัดขนแกะก่อนอะ
ตุยสวัยไปตามที่ใจต้องการอยู่อย่าง
ไปทำที่ใจต้องการ
อ๋อ
ความกล้าหาญและความเป็นเกย์ยิ่งใหญ
ฉันรักใหญ่
่
teleport ฉันมาไหนเนี่ย
หากโซลาเป็นเกย์ยังมัวนั่งงงเข้าไป
อะไรหรอ โซลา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 เกลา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 เก
แต่จิตใจโซลานั้นๆจะเป็นเกย์ต่อไป
โอ้ยโซล่าเห็นไหมเราเนี่ยเดี๋ยวนะ เอ้ยตันอีกแล้วเนี่ย
โอ๊ยเราโดนตีเราโดนตัวอะไรโดนตี
งานคุณไหมตัวอะไรคุณคุณไหม
ใจไหมเนี่ย มีหนึ่งจุดที่มีน้ำแข็งนั้น
นี่อะไรเนี่ย ดิวโด
คุณอยากได้ทรายเหรอ
เต็มเลยเนี่ย
วิเห็ดเดี๋ยวนะโซลานี้มัน
อะไรอ่ะ
เห็ดได้เห็ดปะ
มาซึทาเกะหรือไง
เออหน้าตาเหมือนท่านซื้อเกะแต่ว่ามันเขียนว่าอะไรเนี่ย
เห็ดมัตสึคังงิ
ทาอะไรสักอย่าง
ชาลาเอชาลา
แต่มันแปลว่าเห็ดแน่นอนอ่ะ
เห็ดใช่ปะ
เห็ดแต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร
แต่เหมือนไม่ใช่เห็ดมาซึฮาเกะ
อาจจะทัฟเฟิลก็ได้มั้งไม่รู้ต้องอ่านให้ออกอ่ะ
ต้องการ redstone เพิ่มปะ
มีชื่อเหรอ
ทับ
ครับ
นี่ไง
T O A เดี๋ยวนะเดี๋ยวพิมพ์ให้
โยเอซี
สาระสะกดมาดิ
T O A D S T O O L
T S T เหรอ D S T W O L นี่ปะ
โพสอ่าเห็ดที่มีคล้ายกบ
ฮะ
เห็ดอะไรนะ
มันมันเคยมีเห็ดหน้าตาอย่างนี้ในแพนเบียซอมบี้เป็นเป็นหน้าตาเป็นเป็นเห็ด ก็เรียกอะไรเห็ด ไม่รู้เห็ดพิษไหม ไม่ค่อยมั่นใจ
เห็ดพิษ
โอ
แต่เห็ดมัน้จะ
อยาก อยากรู้ก็ให้คุณครูกิน
อ่า
ไม่นะ
เดี๋ยวบอกนะ
คิวของผม
อะไรอ่ะ
ว่า
อะไรอ่ะ
เจอเจอ ไม่รู้ตัวอะไร ป่าทุกคนมาดูได้นะอยากเห็น
โอเค
อยากให้ตัวเราเห็นแล้วบอกว่ามันคืออะไรเดี๋ยวตัวเรารู้จัก
เผื่อผมรู้จักเลยนะ สายข้อมูลใช่ไหม แล้วคุณนิวอยู่ไหนฟะเนี่ย
ใช่โซละ
อยู่กลางทะเล เห็นปะ
ว้าย เนี่ยเหรอเขียวๆเนี่ยเหรอ
<laughs> ตัวอะไรสองตัวข้างบน
ติดอยู่ในน้ำเลยเนี่ย ฮะ
<laughs> ตัวอะไร
เหมือนจะเป็นไดโนเสาร์ แต่ไม่รู้ว่าอะไร
มันทำร้ายเราไหมเราจะผ่านมันไป
ไม่ทำร้ายไม่ทำร้ายตัวนี้ตัวนี้ใจดี
อาซารุส เออ
อ่าสอบผ่านด้วยนะครับ
น่าจะเป็น
สวัสดีค่ะ
ก็น่าจะก็น่าจะ
ติดตูดติดตูด
ก็น่าจะ
<laughs>
ก็จะน่าจะแค่ไดโนเสาร์กินพืชนั่นแหละคุณนิวไดโนเสาร์คอยาวกินพืชแต่ทำไมมันมีตะไคร่
อืม
ติดตัวนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันคือวาลซาร์
สงสัยมันจะมันจะเก่าแล้ว
มันคือวาลซาร์ตัวละ
วาซะ
ว่าสาร
ใช่เหรอคุณนิว
ว่าสารว่าท่านใจดีอะ
วาลซาร์สีเขียว
วาซะใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
อุ้ยเก็บ
เจอเห็ดกบอีกแล้ว
ใช่
เห็นนะ
โค้ดมันแปลว่านั่นน่ะคางคกอ่ะ
นี่เราอยู่ไหนวะเนี่ย
ให้คุณครูกินสิ
เออวิมราว
ทำไม
นี่อยู่ตรงไหนเนี่ย มองไม่เจอว่าเจอแผนที่ไม่อยู่ตรงไหน
ทำไมถึงฉันต้องกินด้วยโซล่า
โอ้ย
แต่ก็แกเป็นพวกชอบเสพอยู่แล้วไม่ใช่รถ
เอ๊ะโทริกำลังเคลื่อนที่อยู่นี่
นะเผื่ออาจจะพาลอยก็ได้
ฉันจะพาเธอลอย
โอ้ยทำไมเราจมน้ำอ่ะ
ไม่รู้
เมื่อกี้โทริทีพีมาเหรอ
โอ้ยโอเคเรือ
พี่ละนกทีพีมา
เขาเปล่านี่เอ๊ะ
เอ้ย
ทำไมเห็นเหมือนโทริอยู่แถวเนี้ย
กิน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 ตอนนี้นะที่เมื่อกี้
แล้วโทริเขาเงียบ
นกบอกว่าแป๊บหนึ่งไม่ใช่เหรอ
แต่นกขยับอยู่นะ
มาโดดมานะคุณชีฟูในเวลาเดินแล้วต้องเดินต่อ
อ๋อ
ตอนนี้ไม่มีจุดให้ไปต่อแล้ว
โอ้ยโดนตีแต่มองไม่เห็นว่าใครตีอ่ะ
นะคุณชีฟูมานี่ขึ้นมาโอเค
เฮ้ยนกเป็นวิญญาณ
ขึ้นมาชีฟูขึ้นมา
เพราะฉันคือวิญญาณ
เรามองไม่เห็นนกว่ะ เราเห็นว่ามีมีมีพลังงาน
มาชีฟู
เฮ้ยมันเห็นเงาอะไรอยู่ใต้น้ำ
โอ้เร็ว
ทุเล่โทลี่
ชีฟูเร็วเร็วขึ้นมา
อืม
น่าเกลียดนึกว่าโดนพลังงานอีกแล้ว
ไอ้ชีฟูไม่ค่อยขึ้นมา
เล่นเล่นเล่น กลับบ้านเดี๋ยว
น่าเกลียดมาก
กระจอก
ไอ้ชีฟู
ช่างแคบมาละกาเธอไปไหนมาขี้เหรอ
เข้าน้ำเดี๋ยว
ขี้ใช่ไหม
เข้าน้ำ
ขี้
เข้าน้ำ
โอ้โดด
ก็คือขี้
โดดแล้วเร็วนั่นแหละถูกแล้วโดดอีกโดด
เข้าน้ำ
ขี้
อีกโดดอีก
ตกลงยังไงกันได้
เข้าน้ำ
โดดอีกโดดอีก
เอาสักอย่าง
นั่นแหละถูกแล้ว
ทั้งขี้ไง
เข้าน้ำ
ข
โอเคีขึ้นไป
้
ก็เข้าน้ำ
ต่อ
จบแล้ว
ขี้แตก
บอกว่าจะ
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ
家を食べよう。痛い痛い。恋なんてね、苦しいだけ。それは違う。月に誓う。信じるものは作られるはず。あなただけの女神に。